เมนูประเภท Landing Page นะคะ เป็นหน้าที่เราใช้สำหรับการใส่เนื้อหาในการทำโฆษณาออนไลน์ หรือว่าจะเป็นหน้าปลายทางจากการคลิกมาจากการทำโฆษณาก็ได้นะคะ ซึ่งในหน้านั้นๆเนี่ยก็จะใส่เนื้อหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเฉพาะเจาะจงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การทำโปรโมชั่นประจำเดือนของร้านนะคะ หรือว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลของเว็บไซต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการสร้างเมนูประเภท Landing Page กันค่ะ
สำหรับในคลิปนี้นะคะจะเป็นการแนะนำเมนูประเภทที่2นะคะก็คือเมนูประเภท Landing Page นะคะวิธีการคือเราไปคลิกที่เพิ่มเมนูเหมือนเดิมนะคะจากนั้นเลือกเมนูเป็นประเภท Landing Page ซึ่งเมนู Landing Page นะคะใช้สำหรับการใส่เนื้อหาที่เราต้องการจะนำไปทำโฆษณาออนไลน์นะคะเพื่อให้คลิกไปยังลิงก์ปลายทางที่เราต้องการได้นะคะLanding Page นะคะแปลตรงตัวเนี่ยก็จะเป็น landing คือลงจอดเนาะแล้ว page ก็คือหน้านะคะแปลว่าลงจอดในหน้านี้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหน้าหนึ่งที่เราใช้สำหรับการใส่ข้อมูลอย่างเฉพาะเจาะจงนั่นเอง นะคะแล้วก็คลิกไปเลือกที่เมนูประเภท landing page ระบบจะให้เราตั้งชื่อเมนูนะคะก็สามารถตั้งชื่อตามช่วงโปรโมชั่นหรือเมนูที่เราต้องการได้เลย โปรโมชั่น ต้อนรับหน้าฝน นะคะส่วนชื่อหัวข้อเนื้อหาเราจะใช้เป็นชื่อเดียวกันก็ได้ โอเคหลังจากนั้นกดบันทึก เราก็จะได้หน้า landing page มา1หน้านะคะให้สังเกตนิดนึงก็คือเรื่องของเมนูนะคะด้านบนแถบเมนูด้านบนจะหายไปนะคะแต่ถ้าเราต้องการที่จะคลิกเพื่อไปเห็นเมนูอื่นๆนะคะจะต้องไปที่รูปบ้านตรงนี้นะคะก็คือกลับไปยังหน้าแรกนั่นเองนะคะส่วน พื้นที่ด้านข้างตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของหัวข้อเนื้อหาที่เราใส่อาจจะเปลี่ยนข้อความตรงนี้ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ให้สังเกตนะคะก็คือเรื่องของ Text Editor ซึ่งจะเหมือนกันเลยนะคะกับตัวพื้นที่เนื้อหาหลักนะคะในตอนที่เราสร้างเมนูประเภทบทความนั่นเองนะคะวิธีการไปใช้งานนะคะก็คือเราสามารถใส่รูปภาพตรงนี้ก็ได้หรือถ้าไม่ใช้งานก็ซ่อนเอาไว้ นะคะแล้วไปใส่เนื้อหาตรงที่ Text Editor วิธีการใช้ก็คือเราต้องไป แตะฟันเฟืองนะคะเลือกแก้ไขด้วย Text Editor นะคะหน้าตาก็จะเหมือนกับตัว Text Editor ในเมนูประเภทบทความ สิ่งที่จะให้ทำนะคะก็คือการอัปโหลดรูปภาพนะคะเราไปคลิกที่ Upload an Image แล้วก็เลือกไฟล์นะคะจากนั้นไปที่ไฟล์ที่เราต้องการใช้งาน ในนี้ก็จะเป็นอุ้มแยกไว้ใส่โฟลเดอร์ที่ชื่อ Landing Page นะคะ ใช้รูปเป็นโปรโมชั่น เมื่อเราอัปโหลดรูปลงมานะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่นที่เราทำภาพเอาไว้แล้ว ต้องการให้อยู่กึ่งกลางนะคะ ก็ใช้ cursor นะคะ คลุมรูปภาพ แล้วก็ไปจัดให้อยู่ Align Center แบบนี้ ถ้าต้องการจะพิมพ์ข้อความนะคะ ก็ คลิก Enter ลงมานะคะ จากนั้นใส่ข้อความที่เกี่ยวข้องกับโปรโมชั่นในครั้งนี้นะคะ เช่น พิมพ์เป็นข้อความสั้นๆไปก่อนแล้วกันเนาะ เป็น โปรโมชั่นต้อนรับหน้าฝน ลดพิเศษ 10-30% ประมาณนี้นะคะ สนใจสินค้า คลิกเลย ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เราก็มา จัดให้อยู่กึ่งกลาง นะคะ ถัดมาทีนี้ในการสร้าง landing page เราอาจจะอยากให้มีหน้าที่ลิงก์ไปยังหน้าอื่นได้ เช่นเราเอาหน้านี้ไปทำโฆษณาแล้วให้คลิกมาเพื่อเจอหน้าแรกของเว็บไซต์เรา หรือว่ามาเจอหน้าสินค้าหรือหน้า โปรโมชั่นที่เราทำเอาไว้นะคะ วิธีการก็คือเราจะต้องกดบันทึกไว้ก่อน เราจะต้องไปนำลิงก์ปลายทางนะคะ เพื่อมาผูกไว้กับหน้านี้นะคะ เราจะต้องคลิกกลับไปที่หน้า Home นะคะ ไปยังหน้าแรก จากนั้นนะคะเราก็คลิกไปที่เมนูที่เราต้องการ เช่นอุ้มต้องการจะให้ลิงก์มาที่หน้าแรกของเว็บไซต์นะคะ เราจะต้องไป Copy ตัว URL ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็คลุมแล้วก็คลิกขวา Copy ได้เลยนะคะ แล้วกลับมาที่เมนูที่ชื่อโปรโมชั่นต้อนรับหน้าฝน เราก็เข้าไปที่แก้ไขด้วย Text Editor นะคะ ด้านล่างตรงนี้เช่นอุ้มจะผูกลิงก์ไว้กับข้อความเนาะที่เป็นคำว่าสนใจสินค้าทั้งหมดคลิกเลยนะคะ อุ้มก็คลุมข้อความตรงนี้ แล้วไปที่สัญลักษณ์รูปลิงก์นะคะที่เป็นรูปโซ่ตรงนี้นะคะ insert slash edit link เราก็วางลิงก์ URL ได้เลย นะคะ ชื่อข้อความเนี่ย text มันก็จะเป็นสนใจสินค้าคลิกเลย ส่วน target ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างที่เราเลือกใช้งานนะคะ ว่าจะเปิดในหน้าต่างเดิม หรือว่าหน้าต่างใหม่ ถ้าเป็นเว็บไซต์เดียวกันก็เปิดทับหน้าต่างเดิมได้เลยโอเค จากนั้นเรากดโอเคนะคะ ให้สังเกตว่าตัวที่มีลิงก์สามารถคลิกได้เนี่ย ข้อความเขาจะมีขีดเส้นใต้นะคะ ถัดมาถ้าเราต้องการจะใส่เป็นการคลิกผ่านรูปภาพนะคะ ก็ทำได้เช่นกันเรา enter ลงมานะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปที่เราต้องการนะคะ ไปกดที่ Upload an Image กดเลือกไฟล์นะคะ จากนั้นเลือกไฟล์ภาพที่เราต้องการมาเลย วิธีการนะคะในการผูกลิงก์ก็จะใช้เป็นวิธีการเดียวกัน เราต้องคลุมที่รูปภาพนะคะ จากนั้นไปที่สัญลักษณ์ insert slash edit link แล้วเราก็วางลิงก์ได้เลยนะคะ ซึ่งอุ้มจะขอใช้เป็นลิงก์เดียวกันกับที่ copy มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็กดโอเค วิธีการจะดูว่าเป็นลิงก์หรือเปล่านะคะ เราต้องบันทึกลงไปก่อน จากนั้นค่ะไปดูที่มุมมอง ของผู้ชมนะคะ ดูเว็บนะคะ นำเมาส์ไปชี้นะคะ ที่ข้อความที่เราผูกลิงก์เอาไว้ หรือว่าที่รูปภาพนะคะ ก็จะสามารถคลิกลิงก์ไปยังหน้าอื่นได้ ลองคลิกดูนะคะ ก็จะมาเป็นหน้าแรกที่เราผูกเอาไว้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเมนูประเภทที่ 2 ซึ่งเป็นเมนู landing page นะคะ เหมาะสำหรับการนำไปทำโฆษณานะคะ ให้เป็นหน้า landing นะคะ คลิปถัดไปอุ้มจะแนะนำเป็นเมนูประเภทที่ 3 นะคะ ก็คือเมนูประเภทเมนูลิงก์นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปถัดไปค่ะ